เอาละครับพบกับผมนะคุณชายฟิวแล้ว เย่วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอ้ย Sword Art Online เหมือนเดิม อ่านี่คิริโตะมาแล้ว เราได้สร้างเอาไว้แล้ว มาเราจะทำให้มันตามเรากัน เอานี่ไป มาเป็นการ์ดให้เราเจ็ดวัน <laughs> หินก้อนหนึ่ง มาไปทำอะไรดี อ่า หาอะไรดีเนาะ part นี้ part ที่แล้วไดโนเสาร์ เอ้ยไดโนเสาร์ไปไหนหมดวะ เออออกเข้าใหม่ไดโนเสาร์หมดแล้ว เอ้ามันไปตีอะไรวะน่ะ มันตีแกะ เอ้ยแพะ <laughs> มันตีแพะทำไมวะ คิริโตะตีแพะ โอ้เครียดเลย มาจึ๊งเออ ทำทำอะไรได้วะ ไอ้แผ่นเนี่ย ทำให้ใหญ่แล้วเพื่อ บิ๊ก เนี่ย craft อะไรได้ ไม่เห็น craft อะไรได้เลย power up item เอามาทำอะไรวะ คลิกปุ๊บ ไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว โตะตามมาแล้วใช่ไหม มาตัดไม้ดีกว่า เราไม่ค่อยมีไม้เลย ตัดไปสักหน่อย เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านแถวนี้ นะโอ้ย มันวาร์ปมาตรงหน้าเลย อ่ะจะได้เผาอาหารด้วยอ่ะ อาหารก็แทบไม่เหลือ แล้วคิริโตะมันทำอะไรน่ะ อ่าตีแพะอีกแล้ว อ่า ไม่น่าให้มันตีไกลเลย จึ๊บ เหมือนเสียงเริ่มแหบแล้ว อ้าว เอ้ย ไปติดบนต้นไม้ได้ไงวะ มา ชานี่ทำอะไรได้เนาะ ชา ละ เราที หืม หืม ครับเป็นกล่องแล้วเอาไปทำอะไรเนี่ย กินได้เหรอ กินได้ไหม กินไม่ได้นี่ ทำทำไมวะ เออ ปล่อยมันแล้วกัน หอก เราควรจะคราฟดาวใช่ไหม ดาวกระจาย มา อยากให้แพะมัน drop อะ แพะมันไม่ drop เนื้อ ทำไงดี ไอ้ไดโนเสาร์ยังเหลืออยู่นี่มา ทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ อ้าวตาย คนละตัวกันหรือเปล่า เออ เออ มา โอ้ย แฟรี่ คิริโตะฟันแพะใหญ่เลย สรุปเรียกแพะหรือแกะวะเนี่ย สับสนแล้ว มาเหมือนไม่ค่อยมีอะไรทำเลย โล่งแถวๆนี้ อ่ะหมู่บ้านไม่น่าจะเจอว่ะ <laughs> ดูจากลักษณะแล้ว อืม อาหารอะไรกินได้เนี่ย นี่กินได้ไหมเขานี่ว่าเขากินได้ที่ไหนล่ะกินเขาฮอนฮอนอ่าตรงนี้ที่เราเคนชิโร่ part ที่แล้ว โอ้โหมันฟันมั่วเลยว่ะฮิริโตะ ดีไม่ปรับให้ฟันแล้วระเบิด ไม่งั้นเละหมดแถวนี้แหละ นะ น่าจะทำปราสาทแถวนี้ซะดีไหมเนี่ยเดี๋ยวลง mod แผนที่ด้วย อ่าครับเตาเผา จึ๊บจึ๊บจะครับทำไมหลายอันวะ เออ อุ้ย วาร์ปมาอีกละ ขุดตรงนี้เราต้องขุดตรงนี้ เอาที่ขุดพังไปแล้วเหรอ อ่า ขนาดที่ขุดยังไม่มี ทำไมมัน โอ้โห เออ เผา อะไรดี นี่ ไปไปเราไปหาฆ่าตัวตายดีกว่า ฆ่าตัวตายโตะมันจะหายไหมเนี่ย มันจะรีใหม่ไหมวะ นะ เอาตกฟันตายไปแล้ว นี่แลกของแลกของมาอีกแล้ว สร้อย ไอ อืม เอาพิมพ์ผิด ทำอะไรได้ ครับไม่ได้ โคตรแพง แพงไปไหนวะ อือตีไม่ได้ มาไอตัวนู้นตัวนู้น อย่าหวังว่าจะรอด มันจะทำการ์ดดาวให้ได้ อุ้ย อือ ไอ้ skill อะไร สติง สติง มันก็มีอันเดียวเนี่ย <laughs> แล้ว skill อยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะมีลูก skill มันชื่อว่า skill เนี่ยเอามาจากไหนวะ เอ๊ะ ครับไม่ได้ เอามาจากไหนไม่รู้อ่ะ อืม ช่างมันแล้วกัน เอาเอาตกแม่งฟันมั่วเลย <laughs> ฟันไอ้นี่อีก <laughs> มันไม่เข้าก็ยังจะฟันอีกนะ มา อืม อืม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  เฮ้ย มีอีกตัวว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิว ขออาหาร ทางนี้เข้าไม่ได้ เอ้า เข้าทางนี้ อ่ะ อาหาร อือ เนื้อ เนื้อ เอาไว้ <laughs> จะไปกดทำไมวะ เอ้า แล้วเอามาจากไหนวะนี่ เอ้า เอ้า เออ เกือบตายเนี่ย <laughs> หมด เผาต่อ เดี๋ยวเราออกละ โอ้ เหมือนเสียงจะหายแล้วว่ะ <laughs> เสียงไม่มีอ่ะ อืม เสียงพูดไม่มีแล้ว เดี๋ยวเช็ค เช็คไมค์ก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่เอ้ยโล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 บูทไหมเนี่ย เหมือนมันดังกว่าปกติหน่อย เช็คแป๊บ อืม อืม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  โอเคไม่บูท อ่ะ เดี๋ยวต้องไปพิกเซมอนต่อ อัดอันนี้เสร็จ มา เออออกล่าอาหารแล้วกัน มาไปกับล่าอาหารกับโตะเนี่ย ไอ้ต้นไม้นั่นอีกแล้วอ่ะ อืมอือหือปลาปลามาโคตรไกลแต่ไม่แม่น ไกลนะแต่ไม่แม่น อืม ได้อะไรมาเนี่ย ที่ขุดไม่มี จะล่าอะไรดีวะ <laughs> ตัวอะไร drop อาหารบ้างนี่ เอ้ย โตะแม่งฟันมั่วเลย ปลาปลาปลาฟันปลา อืม ปลา drop <laughs> drop เนื้อไหมเนี่ย ปลาไม่ drop เนื้อเหรอ เอือ ปลาไม่ drop เนื้อวะ เอาไงดี ไดโนเสาร์พืช <laughs> ไดโนเสาร์พืชวะ เออเออจิ๊บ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  ไม่ drop ไม่มีอะไร drop เลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ยีราฟ drop เออเอ้ยไอ้นี่ อย่าอย่าพึ่งเออ มาครับการ์ดแล้วกัน ตอนนี้หาอาหารแล้วครับการ์ด มียีราฟอยู่ อืมนี่เนื้อเนื้อแซลมอนเอง อ่ะโตะโตะฟันอะไร เออแต่โตะฟันแล้วไม่ drop อ่ะ อ่ะโอ้โหโอ้โหสี่ damage อืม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 สองดับสองจุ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  อ่าจะ drop ต้นไม้ทำไมโอ้ยโอ้ยอยาอยาอยา อืออืออือเจ๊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 ติดพิษด้วยติดพิษอือ drop ต้นไม้ทำไมวะ drop เบอร์รี่มา เก็บไว้ เอาโดน skeleton ยิงอีก <laughs> ให้ drop เนื้อ มันตีงัวด้วยไหมนี่ อือ อ่ามันเอ๊ะมันสู้กับดอกไม้แล้วติดพิษ <laughs> โตติดพิษจากดอกไม้ เอาใครจะชนะใครจะชนะโตเลือดลดไปเท่าไหร่ เอาดูไม่ได้ มันหมุนหนีมาหลอดเลือดหมุนหนีคืออะไรวะ เออปล่อยมันโอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้นี่มิโนทอร์หรืออะไรวะ ที่มันเป็นแบบเนี้ยเอืออย่าจะตายแล้วจะตายแล้วเอือ มาครับการ์ดจะพอหรือยังวะ ครับเป็นดาวดาวครับไงนี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะ Small Star H T A R Star Card Level หนึ่ง Level หนึ่ง อ่านี่ ต้องใช้อันใหญ่ห้าอัน สองอันเอง โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ติ้ง อ่า การ์ดดาวมาแล้ว มาใช้แค่เวลเดียว มาเราเวลแปดแล้วว่ะ ไหนลองดูซิ พลังเวท ของเต็มอีก ทิ้งไป ลูกธนูทิ้งไป อ่า นี่ การ์ด การ์ด เอาเล็งให้ดีๆ ไป โอ้โห มันยิงรัวๆว่ะ แต่ไม่โดนเลย <laughs> เปลืองเวลเปล่าๆ เออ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 อ่า เราต้องเล็งเอง มา <laughs> คุ้มไหมเนี่ยกับยิงไปหนึ่งตัว อ่า การ์ด การ์ดดาว น่าจะครับอย่างอื่นอีก จึ๊บ อืม ไม่มีเลย แค่เนี่ยจะครับดาบอะดาบเฟรม ดาบไฟ ดาบไฟ เอฟ ไอ ทำไมโทรศัพท์เป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้อความเข้า ดาบไฟอยู่ไหนเอ่ย ไหนวะ อืม นี่ก็น่าสนใจ พัดแล้วพัดเอามาจากไหนวะ ดาบไฟอยู่ไหนนอดาบไฟ ใช่ไหมนี่ ไม่ใช่ โอ้ดูเองดีกว่า นาทีสามสิบเท่าไหร่ อืม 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 นี่ ดาบซอส เฮ้ย โกโซน โกสโตนกับแค่เนี้ยเหรอ เอ๊ะทำไมตอนนั้นมันแปลกๆวะ มันครับยังไงวะไอ้นั่นอะ ที่เราหาลูกลูกอะไร เอ๊ะ โอ้โหโอ้โห นี่ทำอะไรได้วะ เพชรเก็บเหล็กสี่ นี่เกาะป้องกัน ทองกับ Ender Pearl บางอย่างแม่งก็ครับง่าย บางอย่างก็โคตรยากเลย อืม พวกนี้เอาจากไหนวะ อ๋อ อันนี้ <laughs> เออ อันนี้ก็ได้ ใช้เวลหนึ่ง นี่ก็เวลหนึ่ง นี่ง่ายกว่าเนี่ย glowstone แค่ไปนรกให้ได้ เราจะไปยังไง อ้าว เอ้า เฮ้ย โตะหายไปไหนวะ เฮ้ย โตะหาย เดี๋ยวนะโตะหาย โตะหายว่ะ คิริโตะไปไหน อ้าวเฮ้ยผี ยาจอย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  โตหายไปไหนวะ ตอนกลางคืนปุ๊บแม่งหายโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรโอ้ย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 อืออือ นี่ก็ไม่ตายสักทีอือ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 เอ้า เอ้า กลายร่างได้อีก โถโอ้ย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  คิริโตะหาย อือ อยากโดนใช่ไหมอยากโดนใช่ไหมนี่ ยิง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  อ่า มา คิริโตะหายจริงจังว่ะ มันหายไปไหนวะ อือ คืออาหารยังไม่เผาด้วย อุ้ยแม่งวาร์ปมาข้างหลังอีก โธ่ โตะได้หายไปแล้ว โตะไม่น่าจะตายนะมันตายไม่ได้ดิ ทำเลือดไว้ตั้งหนึ่งพันเอาตาย เฮ้ อืม โอ้โหมันตีแรงว่ะมันตีแรงว่ะ ตีแรงเหรอตีแรงเหรอตัวไหนตีแรงตัวไหนตีแรง เออนิ่งไปยืนอยู่เฉยๆแหละ อะไร darkness อะไร skill darkness ability darkness ability อะไรอ่านี้เราหายแล้ว skin ตายปุ๊บหายปั๊บเลย อืมคิริโตะหายไปไหนวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ฮึ เฮ้ยไอ้นั่นมันยิงมาเหรอ เออว่ะ มันยิงถึงได้ไงวะเรายิงไม่ถึง เออเออ มา ถึงไม่ถึง เรายิงไม่ถึงมันแต่มันยิงถึงเรา สวยละสวยละ งานงอก รู้สึกจะไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย Sword Art Online เนี่ย <laughs> พิกเซลมอนไปไกลแล้วป่านนี้ เออแล้วมันยิงไม่ตรงว่ะ เออ ยิงอีกรอบนึงเออ เออ เวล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 เก็บเวล มอดมอดโทโฮไอเทมต้องการเวล เออ แต่ปัญหาคือคิริโตะมันไปอยู่ไหนวะ มันไม่ warp ตามเรามา เดี๋ยวคงต้องแก้ใหม่ นะ ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนชาวบ้านชาวบ้านหรือเปล่าวะ เฮ้ยหัวเขียวอะ The Sim อะ The Sim มันมี The Sim อยู่บนหัว ทิ้งทิ้งทิ้ง ใช่ชาวบ้านโอ้โห ไอ้นี่จำได้เลย มันคือสุดยอดไอเทม อยากจะใช้มากเลย อ่ะ part นี้พิเศษให้ อยากรู้ใช่ไหมมันคืออะไร คงอยากรู้กัน อ่ะ เดี๋ยวพิเศษให้ดูสักทีหนึ่ง จิ๊บ แต่มันเปลืองมากเลย ต้อง game mode เท่านั้นอะ ไม่งั้นทำไม่ได้ มาคงไม่ได้เห็นหรอก <laughs> ถ้าไม่ใช้ game mode อ่ะ ทิ้งไปก่อน มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนออ่ะนี่นี่ ไม่ใช่วะ อยู่นี่ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ หาไม่เจอวะ อ่ะนี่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  ใช้ให้ดูทีเดียวนะ มันใช้เลเวลไหม ไม่ใช้นะ มา อยากเห็นรูอันใหญ่ใช่ไหม จัดให้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห นี่มันคือลำแสงพิฆาตอย่างนี้ อ้าวแต่ โอ้โห นั่นเป็นรูอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ไม่โดน นะ โอ้ย ใช้แล้วกลับมาใหม่ อ่ะ โยนทิ้งไปซะ อ่ะ part นี้น่าอาจจะสั้น หรือไม่ก็ยาว หรือไม่ก็ปกติ หรือไม่ก็พอดี อ่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะ ผมซับอยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้